การสืบเสาะอิสระของนักเรียน เรื่องสถาปนิกน้อย ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม โรงเรียนบ้านนาดี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานี เขต สี่ ที่มาและความสำคัญ นักเรียนในกลุ่มนั่งเล่นตัวต่อเลโก้ สร้างอาคาร สร้างบ้าน อยู่ในห้องเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ช่วงรับประทานอาหารกลางวัน น้องจูนสังเกตเห็นว่าตัวต่อในห้องเรียนสามารถสร้างเป็นอาคาร สิ่งของต่างๆ จึงเกิดความสงสัยว่าอาคารสูงๆ เขาจะนับจำนวนชั้นได้อย่างไร ทำให้เป็นจุดเริ่มต้นของการสืบเสาะแบบอิสระของนักเรียน วัตถุประสงค์ เพื่อหาค่าของจำนวนชั้นของอาคารจำลองจากตัวต่อเลโก้ ตามตัวชี้วัดป สามทับแปด หาผลลัพธ์การบวก ลบ คูณ หารละคน ของจำนวนนับไม่เกิน หนึ่งแสน และศูนย์ ขั้นตอนการดำเนินงานตามวัฏจักรการสืบเสาะทางคณิตศาสตร์ หก ขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนที่ หนึ่ง ขั้นตั้งคำถามเชิงคณิตศาสตร์ ขั้นตอนที่ สอง รวบรวมความคิดและคำศัพท์ ขั้นตอนที่ สาม ปฏิบัติการสืบเสาะ ขั้นตอนที่ สี่ แบบรูปทางคณิตศาสตร์ ขั้นตอนที่ ห้า ตรวจสอบและใช้แบบรูป ขั้นตอนที่ หก อภิปรายผล ข้อค้นพบในกิจกรรม การสืบเสาะอิสระเรื่อง สถาปนิกน้อย การสืบเสาะอิสระนักเรียนมีความเกี่ยวกับคณิตศาสตร์ เข้าใจความหลากหลายของการแสดงจำนวน ระบบจำนวน การดำเนินการของจำนวน ผลที่เกิดขึ้นจากการดำเนินการ สมบัติของการดำเนินการและนำไปใช้ การหาผลลัพธ์การบวก ลบ คูณ หารละคน ของจำนวนนับไม่เกิน หนึ่งแสน และศูนย์ ซึ่งนักเรียนสามารถหาค่าจำนวนชั้นของอาคารได้จากแบบจำลองตัวต่อเลโก้ สมาชิกผู้จัดทำหนึ่ง เด็กหญิงอุรัชยา อินทิรัตน์ สอง เด็กหญิงกมลวรรณ หมอกมีชัย สาม เด็กหญิงสุภานันท์ จันแจ้ง สี่ เด็กหญิงสุกัญญา ภวุฒิ และ ห้า เด็กชายภัคภูมิ โขพทา
ขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการฉัตรอมร ภูทอง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาดี ที่ปรึกษากิจกรรมการสืบเสาะอิสระของนักเรียน และนายสุพิทยะ อินทิชัย ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ขอขอบพระคุณครับ